สวัสดีครับผมอายุธครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถยนต์ยี่ห้อ Toyota นะครับผมคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis รถที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับเนื่องจากราคาไม่แพงนะครับอะไหล่หาง่ายอึดถึกและทนที่สุดในโลกอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมเป็นรถที่อะไรก็ไม่รู้นะครับว่าถึงปี อดีตกาลยันปัจจุบันนะครับก็ยังมีคนนิยมใช้เพราะว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่ากับการใช้งานนะครับจ่ายคุ้มค่ากับการลงทุนจ่ายเงินไม่แพงมากนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้อนะครับแต่ได้รถที่อึดถึกทนและหรูหราทนทานขับขี่สบายนิ่มเงียบนะครับและไม่จุกจิกในการซ่อมบำรุงนะครับกับคันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับผมรถจดทะเบียนปี ศูนย์สาม นะครับผมจดทะเบียนปี ศูนย์สาม นะครับคันนี้นะครับแอร์แบ็กที่พวงมาลัยดิสเบรกสี่ล้อภายในเป็นเบาะหนังระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผมนี่นะฮะสีสันโดยรวมยังสวยงามนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนี่นะฮะไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำว่าไม่เคยติดแก๊สและเป็นรถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าแท็กซี่ผมตั้งราคานี้ไม่ได้คุณต้องลองใช้ sense คุณนิดนึงนะครับไม่ต้องถามผมนะครับว่ามันเป็นรถแท็กซี่หรือเปล่าถ้าเป็นรถแท็กซี่มันขายราคาเป็นแสนไม่ได้อยู่แล้วหรอกครับผมนี่นะครับคงไม่มีใครบ้ายอบ้าจี้มาตั้งเป็นแสนนะครับผมและรถแท็กซี่ต้องติดแก๊สนะครับถ้าใช้น้ำมันวิ่งนะครับ ทำมาหากินไม่ได้แน่นอนนะครับลองดูความ make sense นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับสภาพดีนะครับหนังไม่มีขาดเลยนะครับผมนี่นะฮะ คอนโซลคอนโซลสวยวิทยุเดิมจากโรงงานใช้งานได้ดีระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับไมล์วิ่งมาแค่ สองแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ สองแสน กว่ากิโลเท่านั้นครับโดยรวมยังสวยงามนะครับซื้อไปไม่อายข้างบ้านไม่ให้เพื่อนล้อไม่ให้ใครด่าแน่นอนนะครับผมว่าซื้อรถอะไรมานะครับซื้อไป มีแต่คนชมแน่นอนนะครับสภาพยังดีนะครับผมนี่นะฮะตามวิดีโอที่ท่านได้เห็นเลยนะครับสวยงามนะครับผมนี่นะฮะ หนึ่งจุดหก อี นะครับผมออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับออติสเป็นหนึ่งรุ่นที่คนนิยมมากเลยนะครับถูกถูก สวยๆงามๆขับดี นะครับสมรรถนะดีอะไหล่ถูกไม่แพงนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายนะครับกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผมนี่นะฮะ ยางอะไหล่ แม่แรงมีมาให้ครบนะครับนี่นะครับไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูแม่แรงมีมาให้นะครับนี่นะฮะแล้วมีรีโมทจากโรงงานเดิมติดรถมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆนะครับ และที่สำคัญนะครับยางได้เป็นยางปียี่สิบสองเนี่ยนะครับยางปียี่สิบสองเอาไปก็ใช้งานกันอย่างเดียวไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่มเติมนะครับ แท็กการ ซ่อมบำรุงนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับนี่นะครับ ลูกค้าเพิ่งถ่ายมานะครับเมื่อตอนเดือนหกอันนี้เดือนเดือนเจ็ดนะครับยังไม่สิ้นเดือนเจ็ดเลยนี่นะฮะ ระยะทางอย่าเอาไปถ่ายอย่าใช้ได้อีกนานนะครับผมนี่นะครับมี record แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับอ่าแล้วก็ไฟหน้านะครับไฟหน้าก็ใสนะครับเราจัดการขัดเคลือบสีให้หมดแล้วนะครับใสใสกิ๊กๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับห้องเครื่องไม่มีรอยชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานมีให้ครบนะครับทุกอย่างมาอยู่ครบนะครับนี่นะฮะ สวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามานั่งในส่วนของตัวรถนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายดี แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่นะฮะ ไม่เคยติดแก๊สราคาเบาๆนะครับคันนี้เปิดให้แค่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าพัน บาทลองคิดลองคำนวณดูนะครับคุ้มค่าแค่ไหนนะครับกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี จดทะเบียนปี สองพันสาม นะครับรถปี สองพันสาม นะครับผมนี่นะฮะขับขี่นิ่มเงียบนะครับถูกกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับผมนี่นะฮะซื้อ X Max X Max นะครับคันหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับนี่นะฮะได้รถยนต์ไปนะครับนั่งกันไปตั้งหลายคนนะครับอัตราการกินน้ำมันก็ประหยัดอึดถึกและทนอะไรหาง่ายไม่จุกจิกทนทานนะครับกรองแอร์กรองอากาศก็มีหลักสิบบาทนะครับหลัก สี่สิบห้าสิบ บาทเยอะแยะนะครับอะไรใน Lazada มีเพียบนะครับซื้อไปใช้งานนะครับไม่ต้องไปนั่งซ่อมให้ปวดหัวนะครับออติสนะครับเสียที่ไหนซ่อมที่นั่นนะครับช่างทุกที่ซ่อมเป็นนะครับโตโยต้าเป็นแบรนด์เบอร์ ต้นๆอยู่ติดหนึ่งในสามของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับที่คนนิยมใช้มากที่สุดนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะใครที่หาหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับกันแดดกันฝนกันลมนะครับผมเที่ยววันหยุดยาวแบบนี้นะครับผมสบายสบายนะครับพาลูกพาหลานไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์พาลูกไปเที่ยวทะลงทะเลขึ้นภูเขาภูเขาแล้วครับสบายครับไปก็ได้หลายคนปลอดภัยแน่นอนขับขี่ไร้กังวลนะครับผมนี่นะฮะขับขี่นิ่มเงียบนะครับใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ค่าส่งตามจริงรีบจับรีบจองเห็นแล้วมาจำได้ไม่จำได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ร้านเรานะครับโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม YouTube Google YouTube Facebook หรือ TikTok เรา Verify ผ่าน ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีใบทะเบียนพาณิชย์ชัดเจนไม่ต้องห่วงนะครับผมแล้วมีหน้าตาผมเป็นอาวุธนะครับถ้าผมจะเป็นโจรใครไม่กล้ามาจำผมคงไม่เอาหน้าผมมาลอยล่อนลอยอยู่ในโลกโซเชียลหรอกนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะอยากได้จัดไปนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนรถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่นะครับรถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่ไม่เคยติดแก๊สครับผมขอบคุณครับ